ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะวันนี้มีตัวสองดอกสามจุดนะครับปืนแลสามกระบอกนะครับผมบาเลต เอ็ม สองร้อย แล้วก็ซองเงินนะครับทั้งสายสไนสายซองนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะสองดอกสี่จุดใกล้จะสามดอกยศสวยๆนะครับผม ตัวนี้ขาย สามพันห้าร้อย โอนหรือ Wallet นะครับตัวนี้เบอร์เก่าตายไปแล้วนะครับจาก เอ็น ซี ทู นะครับแต่ว่าเปลี่ยน pass ทางอีเมลนะครับเปลี่ยนได้หมดยกเมลนะครับขายยกเมลนะครับผม pass เมลเปลี่ยน pass ได้ปกตินะครับผม ก็คือเปลี่ยน pass ได้ทางอีเมลนะครับกับราคา สามพันห้าร้อย โอนหรือ Wallet นะครับปืนแรสามกระบอกยศสวยๆนะครับผม สี่พันห้าร้อย ถูกครับคิวหนึ่งแสนคิวเดสหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ headshot ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ พอยเจ็ดหมื่นสามครับผมฉายาขาด ระเบิดช่องสุดท้ายโพสสุดท้ายไม่สำคัญครับตีไปครบหมดเลยครับผม อาร์คถาวรครับปืนหลักครบหมดนะครับตัวนี้เจ็ดสี่หนึ่งเก้าเก้าสามสองสิบเอ็ดสาม สองหนึ่งหนึ่งสามแปดอาร์คบีครับผมหนึ่ง เจ็ดหนึ่งคิดพีเก้าศูนย์ถาวรเก้าสามเจ็ดหนึ่งสามสาม แปดวันคิด anniversary สองสิบหนึ่งหนึ่ง คิดบีดแปดวันหนึ่งวันหนึ่งวันสไนเขียวครับดากูนอฟซีจีนี่ครับผมบาเลต เอ็ม สองร้อย ครับผม sniper ที่แรงที่สุดและรองลงมาครับสามอันนี้ใช้แข่งได้นะ เอ็ม สองร้อย แต่นี่นะครับแรงที่สุดสายสไนต้องมีนะครับของมันต้องมีนะครับสองหนึ่ง สาม เอ็กซ์ เอ็ม สองร้อย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง นี่ครับซองเงินนะครับสำหรับสายซองนะครับผมซองเงินนะครับผม สายสับต้องมีนะครับของมันต้องมีครับตัวนี้ได้ทั้งสองสายทั้งสไนทั้งซองนะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งสิบ พกโม่กอพกบอมครับสามสองสองหนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง หนึ่งหนึ่งร้อยสองชิ้นหนึ่งสองสามสี่เคเลสจีสปอร์ตครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสิบสิบสาม หนึ่งสิบเจ็ด ตัวละครครับผมร้อยสามสองเหลืออย่างละเจ็ดวันนะครับผมตัวร้อยสามสองนะครับผม เบเร่หน้ากากทองเหลือสองวันครับสิบหกชิ้นหนึ่งชิ้นมาดู item ครับผมสามวันสองชิ้นสามวันสองชิ้นเจ็ดวันหนึ่งชิ้นสามวันสองชิ้นหนึ่งวันสองชิ้นเจ็ดวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น สามพันห้าร้อยโอนหรือ wallet นะครับปกติตัวนี้ต้องขายสี่พันนะครับผมแต่ว่าอ่าพอดีว่าเบอร์ตายนะแต่ว่าเปลี่ยน pass ได้ปกตินะครับเปลี่ยนผ่านทางเมลนะครับผม ไอ ดี ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน สามพันห้าร้อยโอนหรือ wallet สี่พันห้าร้อยทูช้าหมดนะครับมาแป๊บเดียวจริงๆนะครับตัวบาเลตเนี่ยช้าหมดจริงๆครับกับราคาเบาๆขนาดนี้